เอ็นดูนะคะพ่อดีเจเหมียวเหมียวเขาซะจริงๆค่ะ ไม่ปงไม่เป็นมันแล้วนะคะดีเจงูค่ะขอให้กลายร่างนะคะเป็นแมวไปซะแล้วละมั้งล่าสุดค่ะนึกอยากจะตอบคำถามกับแฟนคลับนะคะเลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาตอบคำถามนะคะแน่นอนค่ะว่าแฟนๆค่ะเข้าไปถามเขากันเยอะเลยนะคะแอดขอเอาความคลั่งรักของเขาค่ะมาแปลบางส่วนแล้วกันนะคะก็หลังจากที่แกเนาะปล่อยให้น้องลิซ่าค่ะมาเล่าถึงโมเมนต์นะคะที่ได้เจอกันหนแรกค่ะคราวนี้ค่ะเขาก็ขอเล่าบ้างนะว่าเอ๊ะโดนตกมาได้ยังไงนะคะเจ้าตัวค่ะบอกว่าเห็นน้องลิซ่าเนี่ยครั้งแรกก็ตอนที่เธอนั้นเต้นเพลงทะกีตะกีเนี่ยแหละค่ะซึ่งตอนนั้นนะคะก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าผู้หญิงในคลิปนั้นเป็นใครนะคะแต่ด้วยความที่เต้นแล้วมันโดนใจอะค่ะเขาก็เลยรีบไปหาข้อมูลนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็โดนน้องลิซ่าเนาะตกเข้าดอมมาอย่างจังอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะก็เรียกว่ากลายร่างนะจากดีเจงูนะคะก็กลายมาเป็นดีเจเหมียวเหมียวนะคะซึ่งนะคะก็มีอีกคำถามหนึ่งค่ะที่ถามว่าคิดกับลิซ่ายังไงนะคะเกี่ยวกับบุคลิกของเธอค่ะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงนะที่เป็นมิตรไหมในชีวิตจริงๆนะคะดีเจงูค่ะแกก็ตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะลิซ่าค่ะ the best ค่ะดีที่สุดนะคะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งค่ะก็ถามว่าเออมีโอกาสนะได้บอกลิซ่าแล้วหรือยังว่าคุณกลายเป็นดีเจเหมียวเหมียวแล้วนะคะเจ้าตัวค่ะก็ตอบแบบเขินๆนะคะว่ายังเลยนะคะยังไม่มีโอกาสค่ะแหมดีเจงูนะคะก็มีอาการตกใจด้วยเหมือนกันนะคะกับคำถามนี้ค่ะแล้วก็มีการตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะเกี่ยวกับการร่วมงานกันค่ะถามว่าจะมีโอกาสไหมนะคะที่จะได้ร่วมงานกันอีกนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายใช่ไหมที่จะได้ทำงานกันกับลิซ่าหรือว่าแบ็คพิงค์ค่ะพ่องูค่ะแกก็บอกว่านะคะแน่นอนอยู่แล้วนะเดี๋ยวก็จะมีอีกค่ะแล้วก็บางคนค่ะก็ถามว่านะเอ๊ะจะพาลิซ่าเนี่ยมาลาสเวกัสด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีเจงูค่ะแกก็ตอบว่ากำลังพยายามอยู่นะคะท่าทางค่ะจะเจอด่านเยอะเนาะ วาย จี ก็ห่วงลูกสาวนะคะแล้วก็มีการถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นพิเศษนะว่าเอ๊ะเราจะได้เห็นเบื้องหลังแบบว่าสัมภาษณ์ behind the scene อะไรแบบนี้ด้วยไหมเจ้าตัวค่ะก็ตอบว่ามีแน่นอนนะคะอันนี้ค่ะเราก็รอดูกันไปนะคะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามว่าเอออยากจะฟังเพลงนะคะ เอส จี ในรูปแบบรีมิกด้วยนะคะเจ้าตัวค่ะก็บอกว่าอยากได้แบบนั้นเหรออ่ะแอดว่านะเดี๋ยวเขาจะน่าจะต้องจัดให้นะคะแล้วก็พอมีคนถามค่ะเอ๊ะว่าคิดยังไงนะทำไมถึงลิซ่าร้องใบลาอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็ตอบว่าเป็นความคิดของลิซ่านี่แหละส่วนพอคนถามนะว่าเอ๊ะใครนะเป็นคนแรกนะที่ทำให้เขาเนี่ยคิดจะทำเพลงนี้เป็นเมแกนโอซูน่าหรือว่านึกถึงลิซ่าเป็นคนแรกค่ะพ่องูค่ะก็มีการเฉยชัยนิดหน่อยนะบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็เป็นโอซูน่านี่แหละแล้วก็ตามมาด้วยลิซ่าอะไรแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าถ้าตอบลิซ่าตรงๆเนี่ยก็นะอาจจะเขินได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่จริงๆเนี่ยเขาก็รู้กันทั่วแล้วนะคะว่า ดีเจงูเนี่ยคลั่งรักหนักมากนะคะ ส่วนคำถามสุดท้ายค่ะที่น่าสนใจนะคะ ก็คือถามว่าจะมีโอกาสได้แสดงบนเวทีด้วยกันไหมนะ เขาก็ตอบว่าอยากอยู่นั่นแหละ หวังว่าจะมีโอกาสนะได้แสดงด้วยกันสักครั้งหนึ่งนะคะอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ แอดก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ไม่ได้แปลแบบตรงตัวนะคะ ก็มีการแปลเป็นภาษาไทยบ้างนะคะ ก็อาจจะมีผิดพลาดตรงไหนไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ส่วนใครนะที่ได้เห็นคำถามที่มากกว่านี้นะคะ แล้วก็อยากจะมาแชร์กันนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า